เอาเลย อันนี้จะใช้ศอกกดไปบริเวณข้อศอกที่มีอาการปวดนะครับ เหมือน tennis elbow golfer syndrome ต่างๆ ที่พอทำงานหนัก ก็มีการยกของไหมพี่การทำงานคือ
มีครับ
ลักษณะงานทำแบบไหนท่าไหนยังไง
ก็เหมือนอ่ายกขึ้นยกลงนะครับแต่น้ำหนัก
อ่า
น้ำหนักที่ยกก็ประมาณเป็นกิโลอะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ทำทั้งวัน
ทำทุกวันอ่าทำทั้งวันทุกวันก็เลยปวดข้อศอก
ครับ
กดตรงไหนก็ปวด ลองไปลองไปลองไป อ่า นี่ครับ คือมันก็เลยปวดแขนปวดข้อศอกนี่ครับนี่ตรงตรงจุดนี้อ่าให้เห็นชัดๆแล้วก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับใครที่ปวดข้อศอกนี่เอายาหม่องเอาสเปรย์นวดยาหม่องนวดได้หมดนะครับวอลเลย์สีสเปรย์ก็จะเพิ่มให้เพิ่มฤทธิ์ยาเข้าไปนะครับ มีความเย็นมีความร้อนลดการอักเสบ แล้วเราก็ครึ่งครึ่งก่อนรอบแรกรีดนี่ครับรีดกล้ามเนื้อ บริเวณนี้คนจะชอบปวดนะครับ ใครที่ยกของหนักๆหรือหิ้วของ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงแม่บ้านต่างๆ ก็ปวดได้หรือผู้ชายที่ใช้แขนใช้ข้อศอก ที่แบบถ้าเป็นกีฬาที่เข้าเปรียบก็คือเล่นเทนนิสเล่นกอล์ฟพวกนี้ใช้แขนวงสวิง หรือการยกของการหิ้วต่างๆ ยกนั่นยกนี่ที่ใช้แขนที่ใช้ข้อศอกนะครับ ก็จะปวดแล้วก็นวดตรงนี้ได้ครับคลายเน้นจุดนี้นะเป็นจุดสัญญาณเข่าเอ้ยเป็นสัญญาณข้อศอกไม่ใช่เข่าข้อศอกนะครับเนี่ยอืมกดลงไป กดให้มันคลายครับ กดไปจนกว่าจะนิ่มนะครับ พอมันนิ่มแล้วเลือดลมไหลเวียนดีแล้วอาการปวดมันก็จะคลายออก ก็จะดีขึ้น มันก็จะ healing ตัวเอง เยียวยาตัวเองนะครับ เราก็เป็นเพียงช่วยให้เลือดลมมันไหล เวียนได้ดี blood circulation ได้ดีให้มัน flow นะครับ มันก็จะซ่อมแซม มันก็ต้องพักการใช้งานด้วยนะอย่าเพิ่งไปยกของหนัก สองสาม วันแรกหรือ ทำแต่พอดีนะครับ ถ้าเกินไปมันก็จะกลับมาเป็นให้มันพักด้วย เพราะระหว่างที่เรานวดเรารักษาเรากดนี่มันก็จะมีการช้ำมีการระบมบ้างเล็กน้อย เพื่อให้ร่างกายมันกระตุ้นระบบ ภูมิคุ้มกันระบบเซลล์เม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวต่างๆ ให้มาซ่อมแซมบริเวณที่เรานวดที่เราปวดนะครับที่เรากดไป ก็ต้องพักฟื้นแล้วก็ต้องดื่มน้ำได้เยอะด้วยนะครับ อ่ะขออีกจุดนึงนะครับอันนี้เป็นแขนด้านนอกตรงข้อศอกนะครับที่แกเจ็บข้อศอก เจ็บมากี่เดือนแล้วนะพี่
อ่าเจ็บ
เป็นเป็นหายมากี่
เป็นเป็นให้หายมาเป็น หลายเดือนนะ
หลายหลายเดือนเป็นปีไหม
ครับ
อืม แล้วก็กดเข้าศอกไหมมันไปศอกไปอะไรไหมเข้าเข้าเข้าข้อศอกไหม
ตอน
เออ
ความเจ็บนะครับ
<laughs> ความรู้สึกที่เรากดที่ผมกดไปเนี่ย
อ๋อ เจ็บครับ
เจ็บเข้าศอกเข้าอะไรไหม
โอ้เขาออกปลายนิ้วเลยครับ
ออกไปนิ้วเลยนะครับเนี่ยเราส่งเลือดส่งลม
อ๋อ
ไปเลี้ยงบริเวณที่เรากดเรานวดให้มันแน่นให้มันโฟลว์ไปปลายนิ้วให้มันเกิดการไหลเวียนเลือด อาการปวดอาการตึงอาการเกร็งการชาก็จะดีขึ้นนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมหมอเบนซ์นวดดึงดัดกระดูกอุบลไม่ได้มีแค่การดึงดัดกระดูกมีการ กดจุดนวดรักษาร่วมด้วย มีการกรอกเลือดกรอกโลหิตร่วมด้วยนะครับ ควรที่จะจัดเต็มนะครับ ไม่ใช่ทำแค่ดัดกระดูกอย่างเดียวนะฝากด้วยนะครับ